สตางค์ข่าวดังประจำวันที่ 8 กรกฎาคม 2565 นี้นะครับ เจอกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาบ่ายโมงที่ช่องสตางค์มีเดียนะครับ ก็อย่าลืมละกันสามารถพูดคุยกันผ่านทาง LINE แอดได้เพิ่มเพื่อนนะครับ แค่สแกน QR Code หรือเพิ่ม ID พิมพ์ @ และตามด้วยสตางค์มีเดียครับ วันนี้มีข่าวดังมากมายที่มาฝากคุณผู้ชมนะครับ เริ่มต้นจากข่าวนี้ละกันวันนี้ปตท.กับบางจากนะครับ รวมถึงปั๊มน้ำมันสาขาอื่นๆนะครับ ก็ปรับน้ำมันลงนะครับ โดยเฉพาะเบนซินลดลงนะครับมากสุด 3 บาทต่อลิตร มีผลตั้งแต่ตี 5วันนี้ที่ผ่านมา คุณผู้ชมอย่าลืมไปเติมน้ำมันกันนะครับ สตางค์ขอรายงานนะครับ 2 ปั๊มที่ส่วนใหญ่จะพบตามท้องถนนเนาะซึ่งสตางค์จะขอเริ่มจากปั๊มปตท.ก่อนละกันนะครับ ซึ่งเป็นปั๊มน้ำมันที่หลายคนเนี่ยน่าจะเติมบ่อยนะครับ จะอ่านเฉพาะน้ำมันที่คนส่วนใหญ่เติมละกันเนาะจะได้ไม่เสียเวลานะครับ เริ่มจากE85 นะครับเหลือ 35 บาทจุด34 สตางค์ลดไป 1 บาท 80 สตางค์นะครับ E20 นะครับแก๊สโซฮอล์เหลือ 40 บาท 44 สตางค์ลดไป 3 บาทนะครับแก๊สโซฮอล์91นะครับเหลือ 41 บาท 28 สตางค์ลดไป 3 บาทแก๊สโซฮอล์95เหลือ 41 บาท 55 สตางค์ลดไป 3 บาทนะครับแล้วก็เบนซินเหลือ 48 บาท 96 สตางค์ลดไป 3 บาทส่วน B20 นั้นนะครับยังราคาเท่าเดิม 34 บาทจุด94 สตางค์และดีเซลเหลือ 34 บาทจุด94 สตางค์นะครับสรุปคือว่าลดในส่วนของเบนซินดีเซลยังอยู่เท่าเดิมเนาะต่อด้วยปั๊มบางจากกันบ้างนะครับเริ่มที่แก๊สโซฮอล์ E85 นะครับเหลือ 35 บาท 34 สตางค์ลดไป 1 บาท 80 สตางค์นะครับ E20 แก๊สโซฮอล์บ้างเหลือ 40 บาท 44 สตางค์ลดไป 3 บาทแก๊สโซฮอล์91นะครับเหลือ 41 บาท 28 สตางค์ลดไป 3 บาทแก๊สโซฮอล์95เหลือ 41 บาท 55 สตางค์ลดไป 3 บาทส่วนดีเซลยังไม่ลดราคาเท่าเดิมนะครับนี่คือผลจากราคาน้ำมันเมื่อตี 5ที่ผ่านมาก็สามารถไปเติมน้ำมันกันได้เลยนะครับพูดถึงเรื่องของพลังงานแล้วอีกอย่างหนึ่งต้องพูดถึงเรื่องไฟฟ้าครับคุณผู้ชมครับไฟฟ้ามีทั้งคุณและโทษข่าวนี้จะพูดถึงโทษของมันนะครับเรื่องของเรื่องเนี่ยเกิดเหตุเพลิงไหม้เนื่องจากว่าเปิดพัดลมทิ้งไว้ไฟฟ้าลัดวงจรครับปรากฏว่าโอ้โหบ้านเนี่ยเกือบวอดทั้งหลังนะครับข่าวนี้พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดชลบุรีนะครับทางศูนย์วิทยุหน่วยกู้ภัยมูลนิธิสว่างโรจนธรรมสถานสัตหีบนะครับรับแจ้งว่าเกิดเหตุเพลิงไหม้ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับเป็น อาคารพาณิชย์2ชั้นนะครับแล้วก็ต้นเหตุเนี่ยมาจากการลุกลามเพลิงไหม้จากชั้น2มีกลุ่มควันเนี่ยจำนวนมากพวยพุ่งออกมาจากบ้านหลังนี้นะครับเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเนี่ยเข้าไปฉีดน้ำสกัดอยู่นานกว่า 20 นาทีกว่าที่เพลิงจะสงบลงไปตรวจสอบเบื้องต้นนะครับเพลิงน่าจะมาจากพัดลมติดผนังบ้าน คาดว่าน่าจะเกิดจากการไฟฟ้าลัดวงจรทำให้เกิดเพลิงไหม้นะครับจากการสอบถามเจ้าของบ้านบอกว่าตนเองเนี่ยเปิดพัดลมทิ้งไว้บริเวณห้องดังกล่าวนะครับอยู่ชั้นบนแล้วก็ลงมาทำธุระข้างล่างก่อนจะพบควันพุ่งออกมาจากชั้นบนก็รีบเข้าไปดูปรากฏว่าอ้าวไฟฟ้าลัดวงจรครับพัดลมที่เปิดไว้เนี่ยเกิดเพลิงไหม้จึงรีบแจ้งเจ้าหน้าที่เข้ามาระงับเพลิงเบื้องต้นคาดว่าน่าจะเกิดจากไฟช็อตเพราะเปิดพัดลมทิ้งไว้อันนี้ก็น่ากลัวนะคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่เปิดพัดลมทิ้งไว้หรือว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆก็ตามทิ้งไว้โดยที่คุณไม่อยู่ที่บ้านเนี่ยอันตรายนะครับเพราะฉะนั้นแล้วใครที่จะออกจากบ้านหรือว่าจะไปทำธุระที่ไหนเช็คให้ดีนะครับว่าคุณเนี่ยได้เปิดอุปกรณ์ไฟฟ้าอะไรทิ้งไว้หรือไม่เพราะไม่งั้นอาจจะเกิดเหตุไฟฟ้าลัดวงจรแล้วอาจจะเกิดความเสียหายเหมือนในข่าวนี้นะครับมาดูอีกข่าวหนึ่งกันบ้างนะครับข่าวนี้อยู่ในแวดวงราชการนะครับแล้วก็เป็นที่คอมเมนต์ในโลกโซเชียลกันอย่างแพร่หลายนะครับเรื่องของเรื่องเนี่ยทางกรมบัญชีกลางเขาได้มีการปลดล็อกข้าราชการที่เดินทางไปต่างประเทศสามารถเบิกค่าใช้จ่ายโดยเฉพาะชุดราตรีได้และเบิกได้ชุดละไม่เกิน 15,000 บาทสำหรับเข้าร่วมงานนะครับข่าวนี้มาจากทางเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาประกาศเมื่อวันที่ 30 มิถุนายนที่ผ่านมานะครับเป็นการเผยแพร่ระเบียบกระทรวงการคลังนะครับเกี่ยวกับการเบิกค่าใช้จ่ายเดินทางไปราชการให้เกิดความเหมาะสมนะครับโดยข้อความนี้นะครับเขาได้กล่าวว่าข้าราชการผู้ดำรงตำแหน่งตามที่ 1 ก็คือยกเว้นคู่สมรสและบุตรก็คือเฉพาะตัวข้าราชการเองเนี่ยถ้ามีความจำเป็นต้องใช้เครื่องแต่งตัวราตรีสโมสรหรือเครื่องแต่งตัวราตรีสโมสรแบบสตรีนั้นนะครับหรือเครื่องแต่งตัวแบบ Morning Coat เพราะมีหน้าที่ต้องเข้างานพิธีต่างๆตามประเพณีของประเทศนั้นเนี่ยให้ปลัดกระทรวงเจ้าสังกัดเป็นผู้ใช้ดุลยพินิจพิจารณาอนุมัติให้เบิกค่าแต่งตัวดังกล่าวอย่างละ1ชุดนะครับ เท่าที่จ่ายจริงนะแต่ห้ามเกินชุดละ 15,000 บาทสำหรับราชการใดที่ไม่มีปลัดกระทรวงให้ผู้บังคับบัญชาที่มีอำนาจเช่นเดียวกับปลัดกระทรวงเป็นผู้พิจารณาอนุมัติหลังจากที่ประกาศนี้ออกมานะครับก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ของชาวโซเชียลต่างๆนานานะครับก็เป็นกระแสกันไปนะครับอันนี้คือเฉพาะข้าราชการที่เดินทางไปต่างประเทศเท่านั้นนะครับแต่ว่าพี่น้องข้าราชการในไทยเนี่ยไม่สามารถเบิกตรงนี้ได้นะครับเฉพาะกลุ่มเท่านั้นจริงๆอันนี้ก็ขอชี้แจงให้กับคุณผู้ชมเข้าใจนะอีกหนึ่งข่าวที่น่าเป็นห่วงนะครับเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยทางโควิด -19 ระลอกใหม่เนี่ยเหมือนจะกลับมาแล้วทำให้ผู้ปกครองหลายคนเนี่ยกังวลว่าเอ๊ะลูกเราก็เพิ่งเปิดเทอมไปแล้วจะมีโควิดไหมนะครับล่าสุดเนี่ยทางโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนนะครับคุณผู้ชมฮะทั้งนักเรียนแล้วก็บุคลากรติดโควิด700กว่าคนอ่ะ ต้องสั่งปิดโรงเรียน 9 วันเลยนะครับแล้วก็ปรับแผนเรียนออนไลน์แทนนะครับซึ่งทางโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยเนี่ยออกหนังสือประกาศนะครับว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการเรียนการสอนในช่วงวันที่ 11 ถึง 19 กรกฎาคมนี้เนื่องจากว่าน้องๆนักเรียนเนี่ยติดโควิดไปประมาณ 688 รายบวกด้วยบุคลากรในโรงเรียนติดเชื้ออีก 70 รายรวมแล้วก็ประมาณ 700 กว่ารายนะครับอันนี้คือข้อมูลในวันที่ 5 กรกฎาคมที่ผ่านมาเขาก็เลยออกมาประกาศว่าเนื่องจากมีนักเรียนแล้วก็บุคลากรจำนวนหนึ่งต้องพักรักษาตัวที่บ้านดังนั้นนะครับทางโรงเรียนเนี่ยก็เลยขอประกาศเปลี่ยนแปลงการเรียนการสอนในช่วง 11 ถึง 19 กรกฎาคมนี้เป็นการเรียนออนไลน์นะครับและตอนนี้เนี่ยทางโรงเรียนนะครับก็ได้เร่งฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อทุกห้องเรียนขอความร่วมมือผู้ปกครองน้องๆนะครับงดออกเดินทางในวันหยุดยาวเพื่อลดการรับเชื้อโควิด -19 นะครับหรือว่าลดการแพร่เชื้อนั่นเองนะครับดังนั้นคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ มีบุตรหลานนะครับกำลังเรียนอยู่แล้วก็โรงเรียนกำลังเปิดอยู่เนี่ยก็ฝากขอความร่วมมือด้วยเนาะให้น้องๆเนี่ยดูแลความปลอดภัยของตัวเองใส่หน้ากากอนามัยนะครับรักษาระยะห่างให้ดีนะครับแล้วก็อย่าลืมล้างมือให้บ่อยๆด้วยและผู้ปกครองก็พยายามหลีกเลี่ยงไปสถานที่ที่มันเสี่ยงกับการติดเชื้อโควิด -19 นะครับนี่คือข่าวดังที่เกิดขึ้นประจำวันที่ 8 กรกฎาคมนี้นะครับหากคุณผู้ชมท่านใดชอบดูสรุปข่าวดังแบบนี้เจอกันได้บ่ายโมงทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ที่ช่องสตางค์มีเดียอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียแล้วก็อย่าลืมเพิ่มเพื่อนนะครับด้วยการสแกน QR Code หรือว่าพิมพ์ @ สตางค์มีเดียนะครับเพิ่มเพื่อนใน LINE พูดคุยกันได้ครับในวันจันทร์หน้าจะมีข่าวอะไรที่น่าสนใจต้องห้ามพลาดเด็ดขาดกับรายการสตางค์ข่าวดังแล้วเจอกันจันทร์หน้าครับ